การ
เอาเริ่ม
รีวิว วันนี้เป็นการรีวิวอุปกรณ์ที่เป็น water cooling คอมพิวเตอร์นะครับ เราเริ่มด้วยตัว ซี พี ยู ที่เป็นหัวใจหลักในคอมพิวเตอร์ วันนี้เป็นการประกอบ Core ไอ สาม ของ Intel นะครับ สเปคตามนี้นะครับ รายการที่สองจะเป็น motherboard นะครับ motherboard จาก ASUS บี หนึ่งห้าศูนย์ Pro Gaming นะครับ เขาให้แกะยัง
ยังดูได้
อยากดูเลยนะครับ ตามนี้นะครับ Pro Gaming นะครับ รายการต่อไปนะครับ ตามนี้เลย ตัว RAM RAM วันนี้ RAM เป็นยี่ห้อ อ่า avexir นะครับ
ดี ดี อาร์ สี่
ดีดีอาร์
รุ่นใหม่
สี่ตัวใหม่ล่าสุดเหมาะสำหรับเครื่องที่เป็น
รุ่นใหม่แล้ว
gaming ตัวต่อไปจะเป็น
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์เป็นเทคโนโลยี เอส เอส ดี Solid State จาก Intel นะครับ Intel ห้าสามศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก ปัจจุบันฮาร์ดดิสก์ ก็จะมีราคาที่ถูกลงนะครับ สวยงาม Solid State Drive นะครับ ฮาร์ดดิสก์แบบนี้จะทำให้ประหยัดไฟแล้วก็มีความเร็วที่สูงขึ้น ลำดับต่อไปจะเป็นเคสนะครับ เคสจาก ที ที
เทอร์มอทอ
นี่ฮะเคสนะครับ รูปร่างหน้าตาดำทะมึน นะดูเรียบหรูครับ เดี๋ยวจะสวยขึ้นด้วยแสงจาก แอล อี ดี อันต่อไปเป็น power supply นะครับ Thermaltake นะครับ หกร้อย วัตต์ ตัวนี้รับประกันถึง เจ็ด ปี นะ โอ้โห ฟังก์ชันเพียบเลย มีมีแอปด้วยนะครับ นี่ฮะ โอเค เอาคร่าวๆก่อนนะครับ ลำดับต่อไปเขาเรียกว่า radiator นะ
โอเ
ก็คือปั๊ม นี่ฮะ แกะดูได้ไหม ปั๊มนี้มีส่วนสำคัญในการ ขับเคลื่อนระบบน้ำเข้ามาในการระบายความร้อน สมัยก่อนเราไม่คิดว่าจะมีระบบ น้ำที่มาอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ แต่ว่าวันนี้เราสามารถทำให้เป็นจริงได้นะครับ อันต่อไปเป็น ตัว ตัวไหน
อ๋อจริงๆตรงนี้ก่อนดูใส่พิษ บอก คือถ้าเอาแบบความร้อน
ผิดนะ
รูปปิดรูปรูปพิษ
รูปมันจะติดอยู่
เครื่องที่
Generator เป็นตัวเป็นตัวหม้อน้ำ
หม้อน้ำ
อ่าอันนี้หม้อน้ำดูนะเหมือนเหมือนรถยนต์เลยตัวระบายความร้อน ด้านหนึ่งอ่ะจะมีน้ำเข้าด้านหนึ่งมีน้ำออกในนี้จะมีน้ำผ่านแล้วก็ดึงความร้อนออกมาด้วยพัดลม นะด้วยน้ำ จับดูเย็นมากนะครับ Thermaltake นะครับ ทีนี้ก็จะมีชุด สายน้ำ
ตัวนี้
อ่านี่เนี่ยเนี่ยทิว
ยึดกับอันนี้ยึดยึดซี
อันนี้คือตัวนี้อ่า
พี ยู
water block ใช่ไหม
water block
water block ตัวนี้จะไปแปะอยู่กับ ซี พี ยู นะครับ เดี๋ยวเก็บให้ถูกด้วยนะอ่านี่ดู มาตรฐานเลยโอ้โห ข้างล่างก็จะมีตัว โลหะ ที่เป็นคล้ายๆทองแดงดูดความร้อนออกมานะฮะแล้วก็น้ำจะเป็นตัวระบายออกไปนะครับหลักการคล้ายๆรถยนต์นะครับ แล้วก็สาย สายยาง อันนี้เป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปนะครับจาก Thermaltake นี่ครับขนาดนี้ฮะเป็นสายอ่อนนะอันนี้เป็นสายอ่อน ปกติจะมีสายแข็งด้วยสายแข็งก็จะสามารถดัดได้นะครับ พอมีสายก็ต้องมีตัวตัว fitting อุปกรณ์ fitting ต่างๆนะ นี่ครับ สมบูรณ์สมบูรณ์ทีเดียวนะครับ โอเค แล้วก็มีพัดลมนี่ตัวนี้จะมา ตัวริงนะจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีแดงปกติก็จะมีอยู่ประมาณสี่สี นะครับฟ้าแดงเขียวแล้วก็ส้ม โอเค ตัว coolant อันนี้อันนี้เป็น เป็น หัวใจสำคัญของ ระบบนี้เลยนี่ นี่ฮะมาเป็นแท้งแบบนี้เลยน้ำยา
โอเคครับ ก็
โอเคนะครับ
ตอนนี้ก็น่าจะ เกือบครบแล้ว
โอเคครับ